Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ทางด้านของ Bitcoin Addict นะครับเขาได้ออกมาโพสต์บอกว่าราคา Bitcoin พุ่งนะครับ 61,000 แต่ตอนนี้นี่ 63,000 แล้วนะดีไป 63,000 แล้วนะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หลังจากที่คุณป๋าเจโรมพาเวลเนี่ยได้ทำการ ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ 0.5% การที่เขาปรับ จำนวนเยอะกว่าการ predict นะครับ ก็ทำให้ตลาดช็อกไปชั่วขณะหนึ่งเลยนะ ก็สิ่งที่คุณป๋าเจโรมนั้นได้ทำการปรับลดมากขนาดนี้เขา มีความกังวลเรื่องสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ สิ่งที่เขากังวลก็คือตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ไหวแม้กระทั่งดอกเบี้ยเอง การจ้างงานเอ่ยการรายได้ต่อประชากรเอ่ยมันลดน้อยลงไปมากนะครับ แล้วก็การจ้างงานก็ลดต่ำลงไปอีก มีตัวเลขเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ ปิดตัวของบริษัทก็ค่อนข้างเยอะ และก็ลดสเกลของ พนักงานลงอย่างเงี้ยลดสเกลของบริษัทลงไปเยอะนะครับ เลยทำให้การมองไปข้างหน้าของอนาคตนะครับ ที่มองว่า เศรษฐกิจมันจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้ ก็ต้องเจอยาแรงๆแล้วแหละ ก็ต้องปรับลด 25 basis point ไม่ไหวละ ต้อง 50 basis point แล้วเพื่อพยุงนะครับ เพื่อพยุงเศรษฐกิจผมว่าการ ประชุม FOMC ครั้งหน้าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับ น่าจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าเขาวางแผนว่าในปีนี้จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากถึง 1.25 basis point นะครับ หรือว่า 1.25% นั่นเองนะครับ ก็เตรียมตัวดูว่าครั้งนี้จะ ทำให้ Bitcoin to the moon peak ไปถึง 100,000 ดอลลาร์ได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะว่าราคา Bitcoin จะไปถึงหรือเปล่านะ ต่อมานะครับทางด้านคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ล่าสุดนะพี่แกก็ได้ไปเที่ยวที่บาร์นะหรือว่าเที่ยวที่ผับนะครับในนิวยอร์กนะครับ แล้วก็ได้แจกจ่ายแม้กระทั่งเบอร์เกอร์ให้คนที่เข้ามาร่วมนะ เข้ามาร่วมงานหรือว่าเข้ามาร่วมใช้บริการในบาร์นั้นอีกนะครับ แล้วก็มีการ ใช้จ่ายนะครับ หรือว่าจ่ายแทน เงินดอลลาร์เนี่ยด้วยบิตคอยนะชำระเงินผ่านด้วยบิตคอยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างในการที่ออกมาว่า เฮ้ยบิตคอยเนี่ยสามารถชำระแทนเงินได้นะ อนาคตมันไม่ใช่บิตคอยเพราะว่าค่าแก๊สมันแพงเนาะ ถ้าชำระด้วยบิตคอยเนี่ยอนาคตน่าจะเป็นเหรียญอื่นๆ อย่างเช่น XRP ก็เป็นได้นะหรือว่าอาจจะชำระด้วย Baby Doge ก็ได้นะครับชิบะก็ได้ หรือว่าเหรียญ Doge ก็ได้เหรียญมีมก็ได้อย่างเงี้ยหรือว่า Ethereum อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่เป็นสิ่งยืนยันว่าเฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์โฟกัสเรื่องคริปโตเคอเรนซีอย่างมากนะครับ แล้วก็ น่าจะ moon จริงๆแหละดูทรงเนี่ยการที่เขาออกมาพูดคุยหรือว่าออกมาใช้งาน ออกมาประกาศให้สื่อทุกคนทราบว่าเฮ้ย Bitcoin มาใช้งานได้อย่างนี้จริงๆแล้วผมสนับสนุนจริงเพื่อที่จะให้ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency เนี่ย ใช้งานได้อย่าง เขาเรียกว่าอะไรมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อ ประชาชนของสหรัฐอเมริกาและก็ทั้งโลกด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ support เกี่ยวกับ ที่เขาได้ประกาศไว้ว่าจะสร้างสหรัฐอเมริกาให้เป็น hub คริปโตนะแต่ละประเทศนี่ก็ประกาศนะว่าตัวเองจะเป็น hub คริปโต ให้ได้นะครับต่อมาเรามาดู XRP กันบ้างนะครับหลังจากที่ Grayscale นะครับได้เปิดเจ้าตัว XRP Trust นะครับอัตรา NAV หรือว่า อัตราการเติบโตเนี่ยที่เม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาสู่ เจ้าตัว กองทุนปิดเนี่ย มากถึง 11.44% นะครับตั้งแต่วันเปิดตัวนะ สิ่งนี้บ่งบอกอะไรสิ่งนี้บ่งบอกถึงว่าสถาบันทางการเงินนักลงทุนรายใหญ่ๆที่มันเป็นบริษัทหรือว่า บุคคลทั่วไปน่าจะไม่ทันนะผมกล้าการันตีเลย <laughs> บุคคลทั่วไปนี่น่าจะไม่ทันนะน่าจะเป็นสถาบันใหญ่ๆนี่แหละ เข้ามีเม็ดเงินหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะเลยทำให้การเติบโตพุ่งสูงถึง 11.44% นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีละกันมุมมองในสิ่งที่มองเห็นก็คือ XRP นี่เต็มตัวโตแน่ๆนะครับแล้วก็นอกจาก Grayscale แล้ว BlackRock น่าจะตามมาด้วย Product ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น ETF เองหรือว่าจะเป็น Trust เองก็ได้นะครับกองทุนปิดหรือว่ากองทุนเปิดก็ได้นะครับอันนี้ก็รอติดตามกันดูนะว่า XRP จะไปได้ขนาดไหนและตอนนี้ การใช้งานของ XRP นั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากที่ เรา สังเกตกันมานะครับว่าXRP มีการ เขาเรียกว่าอะไรมี Market Cap ที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับทางด้านของRipple Lord นะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าตอนนี้มีรายงานด่วนนะครับบอกว่ารายงานว่าธนาคารสหรัฐอเมริกาได้ชำระธุรกรรมโดยใช้ XRP นะครับถูกนำไปใช้ยังธนาคารในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยตอนนี้ได้ทดสอบแล้วและก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับแล้วก็รอดูอยู่ว่าตอนนี้ จะมีการประกาศใช้ XRP ในการชำระเงินต่างๆในเร็วๆนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทาง แบงก์ของสหรัฐเนี่ยเขาได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับรอประกาศกันอีกทีถ้าประกาศคราวนี้ก็คือน่าจะผลักดันราคา XRP ไปได้อยู่พอสมควรนะครับส่วนคดีความผมก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าเขา CEO ออกมาประกาศนะครับว่าตอนนี้ได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้วเคลียร์กับ SEC เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ยังไม่เห็นมีประกาศนะครับ ถ้ามีประกาศก็น่าจะ บูมกันพอสมควรนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นทางด้านของคุณ King XRP นะครับตอนนี้ โรงแรมที่ดูไบนะครับ สามารถ เข้าใช้บริการและชำระเงินด้วย XRP ได้แล้วนะครับ อย่างเช่นว่าเนี่ย gift เขาเนี่ย <laughs> gift เขา Hotel Business Buy นะครับ ก็สามารถ payment หรือว่า จองเนี่ย choose your room นะครับ โดยมูลค่า 256 XRP เองนะ ถือว่าถูกมากๆนะ <laughs> ถือว่าถูกมากๆถ้าเทียบเป็นราคาไทยก็ โอ้แพงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบราคาไทย ถ้าดูแล้วก็ถือว่าถูกมากๆ และล่าสุดก็คือมีการจอง book ของสายการบินนะครับ โดยการใช้ XRP ได้แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าXRP มันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ว่าการใช้งานมันจะแพร่หลายขนาดไหน แม้กระทั่งทางบ้านเราเองก็ รอลุ้นกันอยู่ว่าคริปโตเคอเรนซีมันจะ อิสระได้มากกว่านี้หรือเปล่า การซื้อขายการใช้งานจะอิสระได้มากกว่านี้หรือไม่นะ ก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลบ้านเราด้วยนะ support ในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้า support ในเรื่องนี้มากนะ บ้านเราใช้งานไม่ยากเลยครับ แค่บอกว่าใช้งานเหมือนพร้อมเพย์จบ <laughs> ไม่ต้องอธิบายอะไร นะเพราะทุกคนใช้พร้อมเพย์เป็นอยู่แล้วนะครับคริปโตเคอเรนซีในการที่เขาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย มันก็ลักษณะก็ไม่ต่างจากพร้อมเพย์บ้านเราที่สแกน QR code แล้วก็ payment ไปตามปกตินะครับ นั่นแหละ ไม่น่ายากนะเรื่องการโปรโมทนะครับ พอเรามาดูอีกทีนะครับ เป็นการเทียบนะครับจากคุณ รักนะครับ รักหรือรุกนะครับ รุดนะครับ รุด XRP นะครับ FLR นะเขาได้บอกว่าเฮ้ยสถานการณ์กราฟเนี่ยในวิดีโอนี้คือเขาเอากราฟแท่งในช่วงของปี 2017 นะครับ ก่อนที่มันจะ peak ขึ้นไปเนี่ย เอามาวางเทียบนะครับกับช่วงระยะเวลาของปัจจุบันนี้นะครับ เขาบอกว่าทรงมันเหมือนกันเดะเลยนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะครับ แม้กระทั่งการย่อลงไปแล้วก็ดีดขึ้นมาและเตรียมตัวที่จะ peak ขึ้นไปเนี่ย ทรงทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในส่วนที่เขายกขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ เหมือนก๊อปกันมาเหมือนทุกอย่างถูกก๊อปปี้แล้ววางลงไปนะ นั่นแหละครับ ถ้ามันเป็นตาม cycle นี้แสดงว่าเดือนหน้าเนี่ย XRP ต้องไปได้แรงละ ต้องดีดเราต้องเห็นแล้วว่า XRP ไปแตะ1ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็ในนี้เขาก็อย่างว่านะครับ เขาเอาระยะในการ พุ่งขึ้นไปในครั้งนี้นะ breakout ขึ้นไปเนี่ย มาเทียบนะครับ <laughs> ไม่เห็นเลย มันทะลุเกินนะครับ เกินเป้าที่เขาตั้งไว้อีกนะครับ ก็ น่าจะเห็นนะครับ หลัก 10 ดอลลาร์ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ มันจะเกิดขึ้นในหลักเดือนหรือหลักปี นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที ว่าสิ้นเดือนนี้สิ้นปีนี้ดีกว่าใครจะ ได้แจ็คพอตกันบ้างหรือว่าคงต้องรอลุ้น กันต่อไปนะครับสำหรับ XRP นะมาเติมกาวให้กันนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ Baby Doge นะครับจาก Official นะเขาได้โพสต์เลยนะเขาบอกว่าใครพร้อมสำหรับการเผาโทเค็นบ้าง มาเติมกาวแบบ Official เลยนะครับไม่ได้มีใครมาพีดงพีดิกทั้งนั้นนะครับก็คือทางด้าน Twitter ของ Baby Doge หรือว่า Official นะครับได้ออกมาโพสต์เลยบอกว่าใครพร้อมบ้างที่จะมีการเผานะ หลายๆคนก็ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเฮโรชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับว่า XR ไม่ใช่ XRP Baby Doge นะครับเตรียมตัวที่จะเผาโทเค็นแล้วก็มีคนถามว่าคุณจะเผาเท่าไหร่นะส่วนเรื่องการถือครองนะผมยังหาให้ยังไม่ได้นะครับว่า สัดส่วนการถือครองของเจ้ามือเนี่ยจะเผาที่เท่าไหร่นะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย 80-90% ไปเลยเนี่ยบูมนะ ถ้า Baby Doge นะครับ ศูนย์หายไป4ตัวเนี่ยก็ เฮโลกันเลยครับตอนนี้มัน8ตัวเนาะ8ตัวหายไป4ตัวเนี่ยราคาพอๆกับ พอๆกับลูน่าเลยนะ <coughs> ขออภัยครับราคามันพอๆกับลูน่าคลาสสิกเลยนะครับก็ คาดการณ์กันดูนะครับว่า Total Supply เขามันเยอะขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแวบไปดู Total Supply ของ Baby Doge กันสักนิดหนึ่งนะครับ โหลดแป๊บหนึ่ง ราคาบาทไทยนะอยู่ที่เท่านี้นะครับ Total Supply ของเขาเนี่ย นะว่าอุปทานหมุนเวียนนะครับตอนนี้นะครับ อุปทานหมุนเวียนนะครับอยู่ที่149นะครับ149นะแล้วก็ token supply หมุนเวียนและที่ถูกล็อกไว้นะครับคิดง่ายก็คือถูกล็อกไป 50,000 ล้าน Baby Doge นะ เดี๋ยวนะจำนวนมันตรงกันปะเนี่ย 1M นะครับ น่าจะตรงกันเนาะแล้วก็ เนี่ยอุปทานสูงสุดเนี่ยครับเขายังไม่มีการรายงานใน Coin Market Cap นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับอัตราส่วนนี่ก็ดูแปลกๆนะครับว่า อัตราส่วนยังไงดีเนาะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ อัตราส่วนของ Baby Doge และก็ Total Supply หมุนเวียนเนี่ยที่ปล่อยๆกันใช้อยู่เนี่ย หรือว่าซื้อขายกันทั่วไปเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ถูกล็อกไว้มีเท่าไหร่ และสัดส่วนของทางด้านเจ้าของเหรียญเองเนี่ยเขาได้ถือครองไว้เท่าไหร่นี้พยายามเดี๋ยวผมพยายามหาข้อมูลมาให้เนาะเราจะได้คาดการณ์ได้ว่าถ้าเขาจะเผา คงไม่สามารถเผาในเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ได้ ถ้าเป็นของชุมชนหรือว่าผู้คนที่ถือครองเหรียญ Baby Doge อยู่นะครับ แต่ถ้า เป็นเหรียญที่ถูกล็อกไว้ด้วยตัวเขาเองที่ยังไม่ปล่อยอุปทานหมุนเวียนทั้งหมดลงสู่ ตลาดหมุนเวียนเนี่ย ลงสู่ตลาดหรือว่าลงสู่ exchange ต่างๆเนี่ย ก็น่าจะสามารถเผาได้อยู่นะครับ เราก็จะได้คาดการณ์กันได้ว่า เอ้ย มันจะเผาสักกี่เปอร์เซ็นต์นะของ total supply ทั้งหมดนะ ถ้าเผาถึง 90% ของ total supply ทั้งหมดเนี่ย โอ้ เขาต้องถือครองเองเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าสถานการณ์ราคาเขาจะไปเท่าไหร่นะครับสำหรับ Baby Doge นะ ต่อมานะครับมาดูเรื่องตึงๆกับคุณป๋าแกรี่หน่อยนะ โดนข้อหาโดนเขา บ่นกันจับๆเลยครับในการพิพากษานะครับ ก็คือเราก็เข้าใจดีเนาะวันที่ 17 ที่ผ่านมาคุณแกรี่แกสเลอร์นั้นโดนเรียกตัว นะให้ มา เขาเรียกว่าอะไรมาตอบโต้มาไต่สวนกับสภา สมาชิกวุฒิสภาราษฎรนะครับของสหรัฐนะครับ คุณวอร์เรนเนี่ยเขาได้บอกว่าคุณแกรี่เนี่ยครับคุณจงใจที่จะทำลาย บิตคอยนะการเข้าถึงบิตคอยการควบคุมบิตคอยโดยรัฐบาลนะบอกว่าตอนที่คุณบอกว่าบิตคอยมันไม่ดีคริปโตไม่ดีคริปโตมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วงที่คุณไล่โจมตีคนอื่นเนี่ย ผู้คนทั่วไปผู้บริโภคหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับบิตคอยเนี่ยเขาเสียหายมูลค่าเม็ดเงินไปตั้งเท่าไหร่ และรัฐบาลเสียหายไปตั้งเท่าไหร่นะเขาบอกว่าตอนที่คุณบอกเนี่ยว่าบิตคอยมันน่าเป็นห่วงในเชิงน่าเป็นห่วงของคุณที่ออกแนวกลั่นแกล้งเนี่ยออกแนวลำเอียงว่า มันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ออกแนวขัดขวางเนี่ย ราคามูลค่าบิตคอยเนี่ยมันไปเกินล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะตอนนี้ สิ่งที่ตรงนี้มันทำให้รัฐบาล สูญเสียโอกาสนะครับ และยังไม่พอนะอีกคนหนึ่งก็คือที่ออกมาพูดถึงนะครับ ก็คุณฮิวนะครับ คุณฮิวเขาก็บอกว่า แทนที่คุณจะติดตามการคืบหน้านะของบิตคอยหรือคริปโตนะ แต่ SEC กลับเรียกที่จะโจมตีบิตคอยซะเยอะและแย่งกันปฏิเสธนะ ที่จริงแล้วคุณควรที่จะ นำบิตคอยน์เนี่ยลงสู่สภาลงสู่ ศาลลงสู่ ผู้เข้าร่วมทางการตลาดต่างๆหรือว่าเข้ามาสู่ใน White House เนี่ยเพื่อการประชุมว่าเราจะได้ผลประโยชน์อะไรจากคริปโตและคริปโตเนี่ยเป็นยังไงมัน สามารถดูแลได้ไหมสามารถปกป้องได้ไหมสามารถแก้ไขได้ไหมสามารถเก็บออมได้ไหมมันเป็นหลักทรัพย์ได้ไหมคุณกลับโจมตีซะงั้นนะครับ เนี่ยแหละมันทำให้รัฐบาลไม่สามารถเข้าถึงได้และประชาชนนะรวมถึง ผู้บริโภคเนี่ยผู้ก่อตั้งรวมถึงนักลงทุนและทุกๆคนที่อยู่ในช่วงนั้นระหว่างนั้นที่ SEC เนี่ยต่อต้านนะครับ และบอกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยคือ ความเสี่ยงหรือว่าสิ่งไม่ดีต่อผู้บริโภคนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าเขายอมรับกันทั้งโลกแล้วทั้งที่คุณก็รู้ดีว่าคริปโตเคอเรนซีมันเป็นยังไงเพราะคุณก็เคยเขาเรียกว่าอะไรเคยเป็นอาจารย์สอนเรื่องบล็อกเชนอยู่เคยพูดเรื่องบล็อกเชนอยู่อันนี้คือโดนยับยับครับคุณแกรี่ เกสเลอร์น่าจะ ผมว่า หลังเลือกตั้งนี้น่าจะไม่รอดจริงๆนะหลังเลือกตั้งนี้น่าจะไม่รอดจริงๆสำหรับคุณแกรี่ เกสเลอร์นะครับอารมณ์เป็นเถียงไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าหลักสิ่งที่ วุฒิสภาหรือว่า สภาผู้แทนราษฎรเขาเนี่ยได้ออกมาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆเพราะว่าเขาไม่เคยนำเสนอในศาลหรือว่านำเสนอต่อ สภาเลยว่าเฮ้ยเราจะมีแนวทางในการดูแลคริปโตเคอเรนซีได้อย่างไรและก็ได้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรและสามารถทำให้ประชากรเนี่ยมีประโยชน์ได้อย่างไรนะครับก็สูญเสียโอกาสไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเมื่อมองย้อนกลับมาก็เหมือนกับช่วงก่อนๆแรกๆที่เขาบอกว่า Bitcoin คือแชร์ลูกโซ่คือการนู่นนี่นั่นนะครับก็ในเชิงลบๆนะตอนนี้ก็ รอดูนะครับว่า จะมีการฟื้นตัวของ SEC ได้ยังไงนะครับ SEC จะกลับมาในเชิงผู้ที่ให้คำปรึกษาและสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าผลลัพธ์ออกมา Grayscale คุณแกรี่เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับท่านนี้นะครับทางด้านคุณคริปโต อาไซลับเนาะอาไซรัสนะครับอาไซรัสเนี่ยเขาก็ได้เปรียบเทียบนะครับ XRP นะเขาบอกว่า Velo เนี่ย มีผู้คนกล่าวขานกันเยอะแล้วก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรว่า Velo เนี่ยมันคือ XRP ของเอเชียเลยนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆนะครับ ทั้ง2อย่างทำหน้าที่คืออำนวยความสะดวกในการชำระเงิน และทำธุรกรรมข้ามพรมแดนนะครับ โดยทั้ง2ประเภทเนี่ยทั้ง XRP และ Velo เนี่ยมีวิธีการในการใช้งาน ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วก็ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ค่าแก๊สต่ำ แล้วก็ transaction ไว แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้ลักษณะของบล็อกเชนในการที่จะมาช่วยนะครับ และก็รวมถึงการกระจายอำนาจในการถือครองเหรียญค่อนข้างดีนะครับ เขาบอกว่า Velo เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 2018 นะครับ โดยมีทีมผู้ประกอบการและนักเทคโนโลยีที่มีประสบการณ์ ในโซนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะหรือว่าเอเชียบ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่มุ่งเน้นที่จะแก้ไขปัญหานะเกี่ยวกับ การโอนเม็ดเงินข้ามสู่ ประเทศในแต่ละประเทศนะครับ เพื่อการอำนวยความสะดวกเนาะส่วนโซนของทางด้านสหรัฐอเมริกาเองเขามี XRP ที่เขาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2012 นั่นเอง ก็คือ Velo เนี่ยเกิดทีหลังนะเป็นน้องนะครับ เกิดทีหลัง XRP ไป 6 ปีนะ6 ปีแต่ ไปก่อน เกิดก่อนเจอปัญหาก่อนนะ เกิดทีหลังดูปัญหารุ่นพี่นะครับ แล้วก็มาแก้เอานะครับ ก็ได้เปรียบไปนิดนึงนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ Velo เองนะครับเตรียมก็ยังมีการเปิดตัวส่วนต่างๆนะครับ อย่างเช่น Stablecoin เองที่มีหลักประกันเป็นโปรโตคอลในโปรโตคอลของ Velo เองนะครับ แล้วก็เครือข่ายเครดิตต่างๆของ Velo ในการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับ ก็จะมีการกู้ยืมมีการ staking ต่างๆ และการบริหารเงินอื่นๆ อีกมากมายที่ราบรื่นและนอกเหนือจากนั้นนะก็มีพวกควอนตัมด้วยที่เข้ามาใช้งานนะครับ แล้วก็ Universe นะ Nova Chain นะครับ แล้วก็ Web นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Orbit นะครับที่ให้การสนับสนุนนะ ถือว่า Velo เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในโซนเอเชียนะครับ ที่จะมีการใช้คริปโตเคอเรนซีหรือว่าเป็นแบบละกันที่เขาสามารถเลือกได้เลยโดยไม่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นมา เลือกมาใช้งานได้เลย เพราะว่าเขาเตรียมตัวอยู่แล้ว เขามองตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะ จะเป็น สื่อกลางใน transaction เม็ดเงินต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ อ๋อ ได้ยินว่าเกาหลีใช้ XRP จริงไหมครับ จริงครับ XRP ใช้ เกาหลีใช้ XRP แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมได้รายงานไปแล้วเนาะ XRP จริงครับจริง อันนี้ในเกาหลีนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์จริงนะครับที่เขาใช้ XRP ในการชำระค่าบริการนะ อย่างเช่น ซื้อของนะ ซื้อขนมเค้กซื้ออะไรพวกนี้ครับ เขาก็สแกนเหมือนพร้อมเพย์บ้านเราเลยนะ สแกนจ่ายผ่านแบงก์บ้านเราเลยง่ายๆ และไวมากๆนะครับ เมื่อกี้เขาก็ชำระไป เขาก็มีหน้าที่แค่คำนวณว่าเขาจะจ่ายกี่วอนนะครับ เขาพิมพ์จำนวนวอนไป แล้วมันก็จะเขาเรียกว่าอะไร แปลงเป็น XRP แล้วก็โอนเป็น XRP ไปเลยนะครับ อันนี้คือการใช้งานเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือชำระเป็นเหรียญ XRP นะครับ ในวิดีโอนี้นะ อันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วและใช้งานจริงแล้วนะครับ XRP มีการเปิดตัวที่ค่อนข้าง ลุยตลาดแบบรุกหนักพอสมควรนะช่วงนี้นะ ไม่ว่าจากการจับมือกับธนาคารยักษ์ใหญ่หลาย ๆ เจ้านะครับ รวมถึงการจับมือกับ ห้างร้านหรือห้างสรรพสินค้ารวมถึงร้านค้าต่างๆยิบย่อยๆในการที่จะเปิดตัวในการใช้งานในการ payment ที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คิดดูว่าถ้าทุกคน payment แบบทั่วไปแบบตรงนี้ <laughs> XRP นะคิดว่า XRP มันจะไปขนาดไหนนะครับ ก็ ถ้ามีการเผาเกิดขึ้นอีกก็ ขอบคุณ ก็ ขอบคุณมากๆนะ ถ้ามีการเผาเกิดขึ้นอีกนะใน transaction ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นว่า1 transaction เนี่ย เผา XRP ไป 0.00004 ตัวก็ได้ 03 ตัวก็ได้ 1 XRP เนี่ยก็คิดดูว่าวันหนึ่งเกิด transaction กี่ transaction แล้ว มันจะเผาไปจำนวนขนาดไหนนะครับ